สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะอร่อยอร่อยเสียงจะไม่ดังนะคะขออภัยด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะแซ่บนะ ค่ะมากินกันได้เลยค่ะเป็นเส้นใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่นะคะร้อนๆเลยจ้ะ ถ้าไปมาที่ตลาดนะคะก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ค่ะเส้นใหญ่นะคะ นี่นะคะเป็นน้ำตกนะคะเป็นน้ำตก นี่ค่ะ เดี๋ยวดูน้ำก่อนว่าเปรี้ยวเปล่านะคะ กิน โอเคค่ะน้ำตก กินกันได้เลยนะจ๊ะ มีเส้นใหญ่ ขออภัยนะคะถ้าแบบสั่นนะคะเพราะใช้มือนึงจับนะคะ มีผักสดนะคะ ก่อนจะกลับบ้านเราก็กินก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เป็นนี่นะคะมันก็อาจจะเป็นหมูหมักนะหมูหมัก จะสั่นไปหน่อยนะคะขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เส้นใหญ่ ของเราเป็นเมนูแนะนำสั้นๆนะคะเมนูแนะนำของเราวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะน้ำตกหมูนะคะลูกชิ้นเส้นใหญ่ นี่นะคะเรากำลังกินอยู่นะคะ นี่เลยนะคะน้ำ นี่นะคะอร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะมากินกันได้เลยนะคะมาชวนชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะมีหมูเห็นไหมคะเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ของเราก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะแล้วก็ จะทานต่อนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเสียงรถมันดังค่ะเพราะมันอยู่ในถนนนะคะ อันนี้ค่ะ เนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะนี่นะคะ สวัสดีนะคะสาธุค่ะ